สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Healthy Varaity รายการดีๆสำหรับคนรักสุขภาพ วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ดูแลเรื่องสุขภาพดีท็อกซ์นะครับ และผู้ที่ใช้อาหารเสริมประเภทนี้แล้วได้ผลจริงนะครับ มาร่วมรายการกับเรา ขอเชิญแขกรับเชิญของเรานะครับ ทางพี่บุญมีนะครับ ชนะภัย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอพี่บุญมีมาแชร์ประสบการณ์การใช้ไฟโตวี่กับเราหน่อยครับ
ก็นิดหน่อยนะครับ คือหลังจากที่ผมได้ลองใช้ตัวยาที่เกี่ยวกับทางด้านดีท็อกซ์นะร่างกายอยู่หลายยี่ห้ออยู่ สุดท้ายแล้วเราก็มาพบว่าไฟโตวี่ดีท็อกซ์ตัวนี้มันตอบโจทย์ในสิ่งที่เราต้องการ อย่างเช่นการปัญหาเรื่องของท้องอืดท้องเฟ้อเราเคยเป็นแล้วก็ไม่ทราบสาเหตุ แต่พอเราทานตัวนี้ปุ๊บอาการท้องอืดท้องเฟ้อที่เราเคยเป็นอยู่เนี้ยกลับไม่เป็นอีก แล้วก็เรื่องของการขับถ่ายก็เป็นระบบขึ้น ส่วนปัญหาต่างๆที่ตามมาที่ได้ผลก็คืออย่างเช่นเสื้อผ้ากางเกงเนี่ยที่เราเคยใส่ไม่ได้ ปัจจุบันเราก็สามารถที่จะนุ่งได้ใส่ได้ หรือว่าพอเราเดินตามไปบ้านเพื่อนฝูงเนี้ยเขาก็จะบอกว่าเอ๊ะเราผอมลงเป็นเพราะอะไรอย่างเงี้ยปัญหาก็คือว่าเราได้ใช้สินค้าตัวนี้ ผมว่าสินค้าตัวนี้โอเคครับ
อืม
เนี่ยผมก็เลยอยากจะบอกต่อว่าขอให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ดูเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่ได้ผล
ครับ ครับ ก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องสุขภาพหลากหลายมากมายเลย และตอนนี้เป็นไงบ้างครับ ดีขึ้น
เรียบร้อยครับ
อ๋อขับถ่ายก็เป็นเวลา
เรียบร้อย ขับถ่ายดีขึ้นเป็นเวลาขึ้นครับ
ครับ โอ้ นอกจากเรื่องระบบขับถ่ายระบบล้างสารพิษแล้วยังได้เรื่องของสุขภาพ น้ำหนักลดลง
สุขภาพน้ำหนักลดลงถูกต้องครับ
โอ้ครับ ตัวนี้ได้หลายอย่างจริงนะครับ
เนี่ย
สำหรับเพื่อนๆนะครับ แนะนำมีอะไรบอกต่อทางเพื่อนๆบ้างครับ
ก็ขอให้เพื่อนๆลองรับประทานดู คือจริงๆแล้วทุกคนต้องลองดู เพราะว่าอย่างตัวผมเองเนี่ยจะพูดไปมันก็เหมือนกับที่บอกว่า10ปากว่าไม่เท่าหนึ่งตาเห็น คุณต้องลองทำดู ลองดื่มดู และจะได้ผลตามที่คุณต้องการครับ
อืม แล้วรสชาติเป็นไงครับ
รสชาติสุดยอดครับ เป็นน้ำผลไม้รสกีวี
อ๋อ อืม ครับ โอเค กินง่ายนะครับ
กินง่ายครับ
โอเค สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับ โทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นให้ไว้ในรายการของเราเลยนะครับ สำหรับสัปดาห์หน้านะครับ เรามีสาระดีๆมาบอกต่อกับท่านผู้ชมอีกนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ